รองรับศรัทธาญาติโยมที่ ไกลเพราะก่อนนี้เขาต้องทำบุญวัดกฐิน ไม่ใช่ทำบุญธรรมดานะรับเคนพระด้วย รับเคนสมัยก่อนนี้เขาจะมี เคนส่งข้าวส่งอาหาร เพราะฉะนั้น ที่นี่เขาจะต้องเดินทางแบบว่าข้ามคืนเหมือนเทนกับพวกนี้เขาต้องไปกันวันนี้ หาของไปค้างที่กฐิน ไม่งั้น วัน ออกพรรษาเข้าพรรษาเนี่ยเขาจะตัดไม้ไผ่มา ต่อเป็นแพขนาดใหญ่เข้า โบสถ์นี่แหละ นั่งกันเต็มเลยคน40-50 คนนั่งบนแพนะ ลงไป แล้วก็ ไปจอดที่ท่าวัดแล้วก็ขนของขึ้นทำอาหารกันข้างคืน แล้วทำบุญเสร็จแล้วเขาก็เดินทางกลับ คนสมัยก่อนนะสมัย 2500 ก่อน 500 นะ ประเวศ เสร็จแล้วก็ มันก็ไม่คิดอะไรตอนที่ รับกฐินแล้วพวกเขาก็บอกว่า เขาไม่อยู่นะ จะไปลาสิกขาบ้างกลับไป วัดกระทิงบ้าง โยมสองสามคนเข้ามาเขารู้ว่าพระจะไปกันหมดแล้ว ร้องไห้ใหญ่ ร้องหน้ากันใหญ่ ก็สงสาร ท่านไปแล้วจะอยู่กับใคร มาอยู่อบอุ่นอะไรมามันสบายอกสบายใจ มีบุญอยู่ใกล้บ้านดีใจ ท่านไปแล้วจะไปพึ่งใคร มันยังไงไม่รู้โยมมันใจอ่อนแล้ว เข้าไปหมดแล้วอยู่คนเดียว เอาอยู่คนเดียวคนเดียวเลย ก็ไม่รู้ทำไงนะโยมก็โอ้ดีใจ สมัยนั้นไม่มีพระหายากนะโยม มนต์ต้องเก่งด้วย สวดอภิธรรมเดี่ยวด้วย มาติกาเดี่ยวด้วย ไม่เม่นไม่ใช่ต้องใช้เดี่ยวมัน เพราะว่ามันหาพระไม่ได้จริงๆยุคนั้นจำพรรษาต้องไปยืมวัดนู้นวัดนี่มาแม้แต่วัดกฐินเองก็ต้องยืมที่เปิดมาขนุนมา มันไม่ค่อยมีคนบวชเหมือนปัจจุบัน และอุปชาวัดจริงๆตำบลเนี่ยมีแค่5 วัด รู้ไหมมาเป็นตำบลตะเคียนทองไม่ใช่ตำบลพลวงด้วย ที่แรกหลวงปู่นันเป็นแล้วผสมกันกับตำบลพลวงก็คือ วัดกระทิงกับวัดพลวงเป็น5 วัดเลย เป็นตำบลขึ้นมาได้ สมัยก่อนไม่มีวัดนะ อาศัยทางตะเคียนทอง3 วัด และทางนี้ของเรามีแค่2 วัดวัดพลวงก็ วัดกระทิงเป็นตำบลหนึ่งและปู่พลวงเป็นคนเจ้าหน้าตำบลเป็นคนดูแลยุคนั้นมา ไม่ใช่วัดเป็นพุทธมันทุกวันไม่ใช่นี่มันเป็นวัดใหม่ๆทั้งนั้นสร้างกันระยะหลังๆทั้งนั้น <laughs> แล้วตอนนี้ก็แตกของเราเองตอนนี้มีอยู่4ตำบลไปคณะสงฆ์ มีตำบลพลวง ตำบลทัดไทย แล้วก็ตำบลตะเคียนทอง แล้วก็ตำบลคลองพลู คลองพลูมี4ตำบลปกครองจากคณะสงฆ์ ที่อยู่กันปัจจุบัน แล้วก็มีทั้งหมด23วัด ก็ยังอย่างน้อย ตาม กฎของคณะสงฆ์จริงๆถ้ามีถึง30วัด มีสิทธิ เป็นรองเจ้าคณะอำเภอได้อีกรูปหนึ่งแต่นี่เราไม่ถึง30วัด เป็นรองเจ้าอำเภอไม่ได้ <laughs> อะไรไปทุกคน เป็นรองจังหวัดมา
เรียนเชิญท่านเปิดสวด
หลายวัด
ครับ
หลายวัด เสียนี่มีหลายวัด
มีสองวัดครับแล้วก็มีวัด เจ้าคณะจังหวัดวัด
ก็ที่นี่นะ
ครับผม
เอา
อะยะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเต สังโฆปฏิชานาตุงมะยังภันเต เอตังปฏิปยุคังสปะริวารังเตมาสังพุทธัสสะ ปูชนัตถายะอิมัสสมิงอุโปสถาคาเร นิยยาเทมะสาธุโนภันเต อะยังเตมาสังพุทธัสสะปูชนัตถายะ ปฏิปยุคัสสะทานัสสะอานิสังโสอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะสังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้านายก้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้ถวายเทียนพรรษาพร้อมกับของบริวารนี้ไว้ณพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดกาลพรรษา ขออานิสงส์แห่งการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายเทียนพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดกาลพรรษานี้ จงสำเร็จตามพระประสงค์ทุกประการ
1 2 3พอนะ ครับขอบพระคุณทุกท่านครับผมครับ
เดี๋ยวให้ปู่เขานั่งนิ่งนะเพราะว่าคนละฝั่งนะนี่ถ่ายไปเลยเดี๋ยวก็ไปแคปเป็นภาพนิ่ง